คนวันเสาร์จริงใจไว้ใจได้ ส่วนใหญ่นิสัยดีมาก เป็นสายสตรอง อึดถึกทน ยิ่งกว่ากระสอบทราย มักมีปมในใจเกี่ยวกับความรัก เพราะเวลาทุ่มเทให้ใคร มักทุ่มหมดใจตลอด แต่ก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ อยู่แล้ว จริงไหมครับ สู้เว้ย เป็นคนซื่อตรง อารมณ์ร้อนง่าย โดยคำพูดอาจจะดูแรงไปบ้าง เพราะอ่อนหวานไม่ค่อยเป็นใครที่คบคนวันนี้นะครับ จะเข้าใจเรื่องหนึ่งว่าเวลาคนวันเสาร์นั้นดีก็ดีดีแบบสุดๆเลย แต่เวลาที่ร้ายก็ร้ายแบบสุดๆ เช่นเดียวกัน หรือพูดได้ว่าร้ายมากๆ แต่ส่วนใหญ่คนวันเสาร์มักขาดขาดเกินเกินดูไม่ค่อยเต็มอ่องๆไงไม่รู้เนาะ มักเป็นคนขี้วิตกกังวลง่าย และก็อารมณ์ฉุนเฉียวง่าย แต่ตัวตนที่แท้จริงนั้นเป็นคนที่ขยันมากๆเลยครับ ข้อดีก็คือเป็นคนมีวาสนาดี มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอด เป็นคนที่ดวงแข็งและอดทนเก่ง อึดถึกทนเป็นที่หนึ่งและเป็นคนมีเสน่ห์ด้วย แต่ข้อเสียก็คือปากร้ายมาก ระวังคำพูดดีๆนะครับผม เพราะคำพูดนั้นสำคัญมาก พยายามคิดให้เยอะก่อนพูดนะครับ ด้วยความหวังดีจริงๆ ระวังเรื่องอารมณ์ให้มากๆ ใจเย็นลงหน่อยนะครับ และข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นเลย ในชีวิตอาจจะต้องเหนื่อยเพราะคนอื่น เวลาใครทำให้ถูกใจนะครับ คนวันเสาร์มักชอบเปย์ชอบจ่าย ต่อให้ไม่มีเงินก็จะจ่าย เพราะเป็นคนชอบเปย์ชอบดูแลคนอื่นครับ มักทุ่มเทแบบสุดๆแม้จะเลิกกันไปแล้วก็ยังไม่เคยลืม เพื่อคนที่รักแล้วคนวันเสาร์นั้นยอมเหนื่อยได้หมด แต่เป็นคนขยันนะครับ อยู่นิ่งไม่เป็น มีเรื่องให้ทำตลอด ความลับอีกอย่างก็คือ คนวันเสาร์นั้น มักเป็นคนที่บ่นในใจเก่งมาก แต่ไม่บ่นต่อหน้านะ เอาเขาสิ ที่เห็นว่าคนวันเสาร์ยิ้มๆอ่ะแอบนินทาคุณอยู่ในใจนะครับ รู้ไหม แต่ก็มักโกรธใครได้ไม่นาน และเวลาที่เกลียดหรือไม่ชอบใคร มักจะด่าแบบหยาบคายมากๆ คนวันเสาร์เนี่ย ขอเตือนคนวันเสาร์นะครับ เวลาที่คุณโมโหนั้นพยายามใจเย็นๆให้มากที่สุดนับ1 ถึง 100ไปเลย เพราะหลายคนเวลาที่โมโหนะครับ มักชอบขับรถเร็วเพื่อประชด ไม่รู้เป็นไร จริงหรือไม่จริงครับ ใจร้อนเรื่องการขับรถเป็นที่หนึ่งและให้ระวังเรื่องท้องไส้แปรปรวนง่ายด้วยนะครับ มีปัญหาบ่อย และคนวันเสาร์นะครับมักฝังใจเจ้าคิดเจ้าแค้น อารมณ์แปรปรวนแบบสุดๆ วันหนึ่งอารมณ์เป็นร้อยต้องหมั่นควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยนะครับ แท้จริงแล้วคนวันเสาร์นะครับเป็นคนที่วาสนาดีมากทำอะไรมักจะสำเร็จได้ดีกว่าคนอื่น แต่ข้อเสียก็คือมักขี้เกียจก่อน ไม่รู้เป็นไร ซึ่งจริง ๆ แล้วจับงานอะไรก็ดีไปหมด แต่ก็เป็นคนรักสัตว์อ่อนโยนนะครับ ชอบหมาชอบแมวเอ็นดูสัตว์แทบทุกอย่างเลย เวลามีลูกมีหลานก็มักจะหลงไหล เพราะลึกๆ แล้วเป็นคนที่ใจดีมีเมตตา ชอบช่วยเหลือชอบทำเพื่อคนอื่นเสมอ นี่เป็นจุดดีของคนวันเสาร์เลยนะครับ เห็นว่าคนวันเสาร์ปากร้ายอย่างนี้นะครับ แต่เป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้คนหนึ่งเลยแหละครับ ชอบเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ถ้าคนวันเสาร์เลิกเป็นสายเปย์ได้ชีวิตจะดีมากครับ ใจดีตลอดไม่ว่าคนรอบข้างหรือเพื่อนฝูง เป็นคนดีมากไปนะครับเบาๆหน่อย ดวงวาสนาจะได้ดี ถ้าอยู่ไกลบ้านหน้าที่การงานกิจการไปได้สวยเลยครับ ชีวิตคุณ อย่างที่รู้กันว่าคนวันเสาร์นั้นพูดแรง พูดเจ็บ เก็บกด เหมือนคนหยาบกระด้าง แต่เวลาที่รักใครจะรักมาก ยอมให้ทุกอย่าง และก็ขี้หึงแบบสุดๆเลยล่ะ ไม่ชอบคนมาจุกจิก แต่ชอบคนพูดเพราะนะครับ ใครที่จะเข้าหาคนวันเสาร์พยายามพูดดีๆ พูดเพราะเอาไว้คนวันเสาร์ชอบ ซึ่งคนวันเสาร์นั้นจะค่อนข้างเอาแต่ใจซะหน่อยนะครับ เวลาจะง้อก็